หยาบคาย ถามว่าทำงานอะไร
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายการภูมิอีจิกำคำนะครับสำหรับวันนี้
มีปัญญาซื้อรถหรอผู้โพสต์ก็ตอบกลับไปนะคะว่ามีปัญญาซื้อนะคะแต่ทำไมคุณเป็นเซลล์มาพูดดูถูกลูกค้าแบบนี้สุดท้ายเซลล์คนดังกล่าวก็ได้อ้าง
เราอยู่ในเกม เออ เราอยู่ในเกม Call of Duty นะครับสำหรับวันนี้ก็
ว่าที่พูดไปแบบนี้เพราะว่าตัวเขาเพิ่งจะตื่นนอน
ก็ขอให้ทุกคนอยู่บ้าน ดูแลสุขภาพนะครับ ก็ล็อกดาวน์ไว้นะครับ ก็อยู่บ้านให้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะครับเอ่อ จะดูจะเล่นแมตช์อะไรดี หมดเลย หมด multiplayer หรือ battle royale เอาเป็นว่าหมด multiplayer แล้วกันเนาะ multiplayer นั่นแหละการเกม teamfight จะบอกว่าผมเก่งอะเท่มากผมอะ อะไร เริ่มกันเลย
มีหน้าที่ขายอ่ะแล้วมันจะไปโดนยึดก็เรื่องของมัน ใช่ไหม คุณจะไปพูดบอกว่าไอ้
มาแล้ว
ปัญญาซื้อหรือเปล่าไม่ใช่หน้าที่
ไหน ตรงไหน
แต่มันเนี่ยไม่มี
เดี๋ยวเราไปทางนี้นะ
ยึดไป
ถ้าตรงไหนมีตัวดีเรายิงให้ตายเลย
ยึดแล้วเซลล์โดนเงินคืน
ตรงนี้
โง่ เวลาเราเนี่ยเรา
ยา
โชว์รูมหรือเราก็ไป
นี่แน่นี่แน่
มันก็ถามหมดเลยพี่สนใจตัวไหนเบอร์โทรศัพท์
มาดิก็มาดิ
คนมันตกงานเยอะ
เออขอบคุณเพื่อน
เขาเป็นเซลล์ขายรถยนต์น่ะ
วู้คะแนน
ลูก
เรามีหกคะแนนแล้ว
ใช่เขาเป็น
ช่วยด้วย เออเออยิงไม่ทัน
เป็นอะไรที่เซลล์ขายรถยนต์
อืมอืม ที่คือก็มอง นะหาบอกเลย
ไม่เสียเงินเดือน
วันนี้ผมไม่เล่น Free Fire เออนะ ถ้าวันไหนผมว่างผมลงคลิป Free Fire like อู้ เดี๋ยว นู่นไง
ไม่เกี่ยว Friendly Predator missile inbound.
นูบมาก ใครลง missile เนี่ยฮะ โอเคโชคดีเราไม่ได้อยู่อยู่ตรงนั้นนะ
เรา
เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงกลางใจ missile ไม่รับรองตายบดีอ่ะ
แต่ในต้นน่ะ
นี่นี่นี่ตรงไหน
เห็นไหม
ตามมา
นำให้ทั้งที่มันขายฮอนด้า
โอเคจุดแดงก็คือศัตรูนะ
เธอมาเพื่อนเธอซื้อรถแล้วเธอเอ้ยพอดีมีเซลล์รู้จักกันเนี่ย ไว้ใจได้
แหม
เราไม่
เดี๋ยวเราหาที่อื่นก่อน
อ้างว่าคนรู้จัก
เฮ้ย น้ำมัน
เราอะไรเงี้ยนะ
เอออย่าตายอย่า
มันก็ไม่ชอบเดินเข้าไป
ผมถูกสังหาร เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงนี่ไง เอ๊ะผมได้ เอ็ม ซี เย้จะดีอะไรขนาดนี้
เรื่องที่เราถ้าเราจะต้อง
อืม
แต่ถ้าถ้ามันไม่ ไอออนเนี่ยมันแนะนำ เราไม่
เจอแล้วเออ ได้ อ๋อ
เปอร์ไอ้นี่
เหล่านี้ทำไมได้ถ้างั้นก็มาดิครับ
บางอย่างเราไม่รู้
วันนี้ผมตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ ผมย้ายบ้านมาเนาะเพราะว่าผมย้ายโรงย้ายโรงเรียนมาโรงเรียนดาราวิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนดังในเชียงใหม่มาก
ชอบอ้างว่าแถมพ่นกันสนิมแถมพรมปูพื้น
ซึ่งตอนนี้ผมกำลัง ทำความเคยชิน
แต่เซลล์ชอบพูดไง แต่วันนั้น
กับเชียงใหม่มากกว่านะ เนาะ ผมก็ย้ายมาจากชลบุรีนี่แหละเนาะ
งานไม่ได้
ก็คือผมผมจะเริ่ม ศัตรูอยู่ไหน ทุกคนไปตรงนู้น เออไปตาย เฮ้ยฝากไว้ก่อนนะ ฝากไว้ก่อนละ อุ้ย
ก็อย่าง
เออ
เป็นรอง
เออ
เป็นรอง
เฮ้ย โอ้เจอศัตรูแล้วนั่นไง
แรก
ใครบอกไม่เห็นผมตาดีนะผมกินผักบุ้งมาเนี่ย
ไปกินทำไมข้างนอก
เช้านี้ผมกินผัดซีอิ๊วมามีผักบุ้งด้วยอู้
ก็ไม่คิดตังค์
ไม่ชอบกินผัก <gasps> ผมได้ยินเสียงปืนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ สี่ต่อไป Striker ซึ่ง ยังไงยังไง ฆ่าฆ่า ทำไมมันเล็กขนาดนี้
ใช่ไหมล่ะ
ไหน
อะไร
นี่ ต่อไปผมใช้อันนี้ฮิว Hunter Killer Drone เนาะ
ดี
เออ เออ ยังไงยังไงเดี๋ยวผมไป ก่อนนะเออ เอ้ย เก้าสิบแล้วสามสิบเก้าแล้วกูจะต้องก็ต้องเป็นผมสิ เอาดิว้าว เรา ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายเป็นบาปนะครับอันนี้คือเกมฆ่าตัวตายได้ครับ ถ้าเราพลาดได้เมื่อถ้าเราพลาดของตัวเองก็อาจจะตายได้เนาะแต่ถ้าเข้าตัวตายในชีวิตจริงน่าจะ บาปบาปแน่ บาปนะ ก็คือใครอยากจะ add ผมใน Facebook ก็ add add ได้เลยนะครับก็คือ ชื่อใน Facebook ผมคือภูมินันยวิชัยครับ เป็นภาษาไทยเลยครับ ก็ นี่พระเจ้า คือ คือ เฮ้ยเราได้ เราได้ sniper มาแล้ว วู้ sniper นี่แน่ วู้ sniper ของดีเลย ผมชอบ sniper มากเลยยิงเดียวมันทำคิวเลย ใครตามมาอ๋อเพื่อนร่วมทีม ไหน
ไม่เข้าใจ
ไหน เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวศัตรูหน่อยนะ ครับคนมันเทพ
ฟองร้อยบาทเหรอ
คนมันเทพ
สิบสองฟองร้อยบาทฉันไม่กินหรอก อีบ้า
ไปไหนแล้ว ไม่ทันฆ่าหน่อย <gasps> โอ้ปืน อาร์ พี จี บาซูก้า
อะไรต้องซื้อสองร้อยบาท ต้องซื้อสองร้อยบาทแล้วแถม
เย่ได้เอส อาร์ เอส แล้ว ทีนี้เราจะฆ่าใครก็ได้
ไม่เข้าใจ ฟังก่อนฟังดีๆฟังดีๆ
ไม่ใครส่ง ฆ่าตัวตายโดยตัวเอง
มันไม่แพง
double kill
ฟองอะไร
เฮ้ยผมเกลียดมีดที่สุดในโลกเลยอ่ะ เกลียดมีดมาก อือ ตรงไหนตรงนั้น <gasps> ตรงนู้นเหรอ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  นู่นเหรอนู่นเหรอ เดี๋ยวไปจัดการให้ เออเนาะหมวดนี้ก็จะเหมือนกับ งั้นดูเอาเองนะในช่อง jonyzaa id easy ใช้อาวุธครบทุกชนิดเลย เกมครับ <laughs> คนมันเทพ ก็คนมันเทพอะครับ
ร้อยยี่สิบบาทโอ้ยไม่เอาหรอกแพง
โอ้ยร้อน
ทำไมต้องไปกิน
ร้อนแถมยุงกัดด้วย
ไข่ไหนก็
แถมยุงกัดด้วยเนี่ย
ทำอะไร
ก็จะทำคลิปนี่แหละพ่อ ทำคลิปอยู่พ่อครับ โอเคเนาะเราอันดับหนึ่ง งั้น ก็คือหมู่นี้ก็จะเหมือนกับเอ่อคลิปอะไร คลิปเอ่อของ jonyzaa id นะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างนะครับ ที่หมวดนี้มันเหมือนกับเอ่อ คลิปของ jonyzaa ครับเอ่อแมปอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เนาะผมก็ ผมก็เล่น Roblox นะแต่ก็คือผมมีหลาย ไอ ดี เนาะ เอ่อ ก็คือ ไอ ดี เกมครับไว้ที่หนึ่งสอง นะครับพุทธรักษ์ห้าสิบสี่ แล้วก็ ภูมิจิ อะไรนี่แหละภูมิจิเอ่อ ภูมิจิเกมพีซีครับอะไรนี่แหละครับ แล้วก็แปดสิบเก้าเนาะ ก็ไปแอดได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมดูให้ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปก่อนแล้วครับลาก่อยไซโยนาระ